รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหุ่นดีสร้างได้ปีสองนะคะ รายการที่จะพาทุกท่านค่ะ มาออกกำลังกายกันค่ะ แล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพไปด้วยกันค่ะ กับดิฉันค่ะโค้ชปังค่ะ
กับผมโค้ชแมนครับ
ค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะ มาถึงตอนที่ สิบเจ็ด กันแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ จะมีชื่อตอนว่าอะไรคะ
ปวดเท้าจัง โอ้ย
ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะจะมีตอนที่เป็นเกี่ยวกับอาการปวดเท้านั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นโปรแกรมนะคะที่จะเป็น Rehab ค่ะ เพื่อฟื้นฟูอาการบาดเจ็บของเท้านะคะ แล้วก็คนที่มีอาการรองช้ำด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ และตอนนี้ค่ะ เราจะมีอุปกรณ์นะคะ อะไรบ้างคะ โค้ชแมนนะคะ
อ่าจะมีเก้าอี้นะครับ มียางยืดแบบยาวแบบสั้นนะครับ แล้วก็มีผ้าขนหนูนะครับ มีโฟมโลนะครับ แล้วก็มีลูกบอลนวดนะครับผม
ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ อุปกรณ์เราค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อยากให้ท่านผู้ชมนะคะ ลองมาดูแล้วก็มาทำไปด้วยกันนะคะ สำหรับผู้ที่มีอาการเจ็บเท้านะคะ แล้วก็มีการรองช้ำนั่นเองนะคะ อ่ะ ในอาการรองช้ำค่ะ โค้ชแมนคะ จริงๆแล้วมันเกิดจากอาการอะไรได้บ้างคะ คนที่เป็นรองช้ำง่ายๆค่ะ
อ่าครับ อาการรองช้ำนะครับ อาจจะเกิดขึ้นได้นะฮะ จากการที่กล้ามเนื้อน่องของเรานะครับมีอาการตึงจากการใช้งานจากการเดิน
อืม
หรือว่าเล่นกีฬาที่เยอะสะสม
อ่า
นะครับ หรือว่าอาจจะเกิดจากการที่พังผืดใต้เท้าของเรานะครับ
โอเค
มีอาการตึงจนอักเสบนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยเป็นรองช้ำได้ครับ
ในตอนนี้นะคะ เราจะมีกันทั้งหมด แปด ท่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูท่าที่หนึ่งกันเลยนะคะ ท่านี้นะคะ เราจะเป็นท่านะคะที่มีอาการนะคะ คลายสำหรับน่องนั่นเองนะคะ ซึ่งท่านี้ค่ะ มีชื่อท่าว่า Calf Foam Roll นั่นเองค่ะ โดยอุปกรณ์นะคะ เราก็จะยังใช้นะคะ เป็นโฟมโรก่อนนะคะ สำหรับท่าแรกเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าท่านี้ทำอย่างไรค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ถามโค้ชแมนค่ะว่า ทำไมเราถึงต้องเป็นการคลายกล้ามเนื้อของช่วงกล้ามเนื้อน่องก่อนคะ
อืมครับเพราะว่า อาการเจ็บเท้านะครับหรือว่ารองช้ำนะครับสามารถเกิดได้จากการที่กล้ามเนื้อน่องนะครับมีการตึงจากการใช้งานที่สะสมนะครับดังนั้นก่อนที่เราจะเริ่มต้นออกกำลังกายนะครับเพื่อฟื้นฟูความแข็งแรงนะครับเราต้องมาทำการคลายให้มันมีความยืดหยุ่นก่อนครับ
อืม ถูกต้องเลยค่ะ อา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเราเล่นยังไงกันบ้างค่ะ ท่านี้นะคะเราจะเป็นการใช้นะคะแค่โฟมโรลอย่างเดียว เพราะฉะนั้นนะคะทุกท่านสามารถนะคะนั่งลงกับพื้นได้เลยนะคะ เอาคุณแมนสะดุดเหรอคะ โอเคไหมคะ
โอเคครับ
อ่า หลังจากนั้นนะคะให้เราวางโฟมโรลเอาไว้นะคะ โดยที่เราจะต้องทำการนวดตรงช่วงกล้ามเนื้อน่องแบบนี้นะคะ อืม ตอนนี้นะคะโค้ชแมนเป็นการยกสะโพกขึ้นถูกต้องไหมคะ
อาใช่เลยครับ
ถ้าเรานวดนะคะกล้ามเนื้อน่องทางด้านขวา เราก็จะต้องวางเท้านะคะทางด้านซ้ายไว้แบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นการกดนะคะ กดลึกๆแบบนี้นะคะ กดเยอะๆเลยนะคะ ถ้ามีเพื่อนนะคะ ให้เพื่อนช่วยกดขาก็ได้นะคะ ถ้า อยากให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อนะคะ ลงลึกอีกทีหนึ่ง ให้เอาเท้าข้างซ้ายค่ะ วางทับข้างขวาไว้ ไขว้ไว้แบบนี้นะคะ อ่า วางไว้แบบนี้ได้นะคะ หรือจะเอาน่องนะคะ ทับกันก็ได้นะคะ แบบนี้ก็จะเป็นการนวดนะคะ ที่ลึกกว่าเดิม ถูกต้องไหมคะ
อาถูกต้องครับ
แล้วก็จะรู้สึกเกร็งกว่าเดิม อ่ะ ขอเปลี่ยนข้างบ้างค่ะ โค้ชแมนคะ อืม อา อันนี้นะคะ ก็จะเป็นการนวดตรงช่วงกล้ามเนื้อน่องนะคะ ทำให้กล้ามเนื้อน่องนะคะ มีการคลายก่อนนะคะ แล้วก็จะส่งผลนะคะ ไปทางเท้านะคะ พวกทางข้อเท้าต่างๆ ในรองช้ำนะคะ พอกล้ามเนื้อคลายแล้ว กล้ามเนื้อตรงตรงช่วงเท้านะคะ ที่มีพังผืดต่างๆนะคะ ก็จะเกิดอาการตึงน้อยลง พอการตึงน้อยลง อาการบาดเจ็บต่างๆเนี่ยแหละค่ะ ที่เรามีการปวดเท้าหรือว่ารองช้ำต่างๆค่ะ ก็จะค่อยๆบรรเทาลงนั่นเองนะคะ อ่ะ ให้เรานวดนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เวลานวดนะคะ ทีนี้นะคะ เอ่อ เรานวดสักกี่ครั้งกี่เซตดีคะ
ให้เรานะครับทำการนวดนะฮะสักยี่สิบถึงสามสิบวินาทีนะครับสักสามถึงสี่เซตต่อข้างนะครับผม
ค่ะ เรามาดูท่าที่สองกันนะคะ ท่านี้นะคะ ชื่อท่าว่า Towel Calf Stretch นั่นเอง ซึ่งท่านี้นะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ จะเป็นผ้าขนหนูนั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้ท่านี้นะคะ เราจะเป็นการใช้ผ้าขนหนูเพื่อเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ จากส่วนที่ตึง ก็คือจากท่าแรกที่เราเล่นนะคะ จะเป็นท่า Calf Foam Roll เมื่อกี้นะคะ จะเป็นการคลายตรงปมนะคะ หรือว่าจุดกดเจ็บต่างๆ ที่มีอยู่ด้านในน่องนะคะ เวลาท่านผู้ชมคลายไปอาจจะรู้สึกว่ามีการแบบความรู้สึกกรึกๆนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นจุดกดเจ็บนั่นเอง ซึ่งท่าที่แล้วเราคลายกันไปแล้ว แล้วก็ท่านี้เราก็ต้องทำการยืดเหยียดต่อนะคะ พอกล้ามเนื้อคลายแล้ว จุดต่างๆที่เจ็บๆคลายแล้ว พอเรายืดนะคะ ยืดนะคะ ประสิทธิภาพนะคะ ก็จะมีมากขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าท่านี้เรายืดกันอย่างไรค่ะ โดยให้ทุกท่านนะคะ นั่งลงก่อนนะคะ พับผ้าขนหนูนะคะ เป็นแนวยาวก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะยืดน่องนะคะ ยืดตรงช่วงน่องนะคะ ทีละข้างนั่นเอง โดยการที่ท่านผู้ชมนะคะ นั่งนะคะ แล้วก็ยืดขาให้ตรงแบบนี้เลยนะคะ วางขาให้ตรงค่ะ เอาผ้าขนหนูนะคะ ไขว้ไว้ที่ตรงประมาณช่วงเท้านะคะ อันนี้วางไว้ที่ช่วงไหนดีคะโค้ชแมนคะ
อ่าวางไว้นะครับตรงแถวๆปลายเท้านะครับจะดีนะครับมากๆเลยครับผม
อืม ช่วงปลายเท้าใช่ไหมคะ
<clears throat>
ทำไมถึงต้องวางปลายเท้าคะ ทำไมไม่วางส้นเท้าล่ะคะ
เพราะว่าเราต้องการที่จะทำการงัดช่วงปลายเท้านะครับ
อืม
ให้เข้ามาเข้าหาช่วงหน้าแข้งนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรานะครับไปวางไว้ตรงส้นเท้าหรือว่ากลางเท้านะครับก็จะออกแรงงัดได้ไม่ดีนั่นเองนะครับ
อืม อืม โอเคเลยค่ะ อันนี้ก็คือเหตุผลนะคะว่าทำไมเราถึงวางปลายเท้ากันนะคะ อ่า ทีนี้นะคะเราจะต้องทำการยืดเหยียดนะคะ ให้กล้ามน่องที่ตึงอยู่เนี่ยค่ะ มีการคลายตัวนะคะ เนื่องจากโฟมโรนะคะ เข้าไปช่วยคลายจุดกดเจ็บละ เราก็ต้องยืดนะคะ ยืดโดยการที่ดึงนะคะ ผ้าขนหนูนะคะ เข้าหาตัวลึกๆเลยนะคะ ดึงให้มากที่สุดเท่าที่เราดึงได้นะคะ ให้รู้สึกว่าช่วงน่องนะคะ ตรงนี้นะคะ มีอาการยืดเหยียดละนะคะ รู้สึกยืด เป็นไงบ้างคะ รู้สึกยืดแล้วรู้สึกตึงๆ
อืมรู้สึกตึงน่องมากเลยครับ
ตึงถูกต้องไหมคะ แสดงว่าโค้ชแมนก็มีอาการเจ็บเท้าเหมือนกัน
อืมใช่ครับผม
ปกติเจ็บอยู่แล้วไหมคะ
มักจะเจ็บบ่อยๆนะครับ
อืม โอเค แสดงว่าทำกิจกรรมต่างๆ ทำให้เท้ามีแรงกระแทกเยอะขึ้น
อืมใช่ครับ
อืม โอเคค่ะ ทีนี้ขอยืดอีกข้างหนึ่งบ้างนะคะ อืม วางที่ปลายเท้านะคะ ท่านผู้ชมคะ หลังจากนั้นค่ะ ยืดขาให้ตรงแบบนี้เลยค่ะ ให้น่องนะคะ มีการยืดเหยียดแบบนี้เลยนะคะ ยืดเหยียด การยืดเหยียดค่ะ โค้ชแมนถามหน่อยค่ะ ยืดเหยียดกับตัวที่เราคลายจุดกดเจ็บด้วยโฟมโรมันต่างกันไหมคะ
อาต่างกันนะครับเพราะว่าการที่เราใช้โฟมโรลกดนะครับจะเป็นการไล่นะครับจุดกดเจ็บในกล้ามเนื้อนะครับผมแต่ว่าการที่เรายืดนะครับจะเป็นการทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นที่มากขึ้นนะครับผม
อืม อืม โอเค ยืดเลยค่ะ ซึ่งท่านี้นะคะ ท่านผู้ชมคะ แนะนำหน่อยค่ะว่าควรทำสักกี่ครั้งกี่เซตดีคะ
อ่าแนะนำว่าให้ทำนะครับยืดค้างไว้นะฮะยี่สิบถึงสามสิบวินะครับทำข้างละ สามถึงสี่ เซตนะครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมลองไปทำกันดูนะคะ ค่ะ เรามาต่อกันที่ท่าที่สามกันนะคะ ท่านี้นะคะ จะเป็นท่าที่ชื่อว่า Feet Ball Massage นั่นเองนะคะ ซึ่งท่านี้นะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ค่ะ ก็คือ ลูกบอลนวดนั่นเองนะคะ อ่า ถามโค้ชแมนก่อนดีกว่าค่ะ ลูกบอลนวดนะคะ เราควรเลือกอย่างไรคะ เป็นลูกบอลธรรมดาได้ไหมคะ
อืม ก็ได้นะครับแต่ว่าแนะนำให้เป็นลูกบอลนวดนะครับที่มีอ่าความแข็งนะครับทำให้มันกดนะครับเข้าไปที่ฝ่าเท้าได้ดีได้ลึกมากขึ้นนะครับ
อืม ก็คือลักษณะสังเกตได้ค่ะ จะมีตุ่มแบบนี้นะคะ มีตุ่มขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่า นี่คือเป็นลูกบอลนวด หาซื้อได้ตามที่ไหนบ้างคะ ออนไลน์ได้ไหมคะ
ได้ครับซื้อออนไลน์ก็ได้หรือว่าจะซื้อตามร้านขายอุปกรณ์กีฬาใกล้บ้านท่านก็ได้ครับ
โอเคค่ะ ก็จะเป็นลูกบอลนวดเลยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ลองดูนะคะ อ่ะ ซึ่งท่านี้นะคะ เราจะเป็นการใช้ลูกบอลนวดนะคะ เพื่อเป็นการกดจุดนะคะ ที่มีพังผืดต่างๆ ที่อยู่ใต้เท้าอยู่นะคะ ซึ่งเราไม่ทราบได้เลยค่ะ ว่าอาการที่เรามีการเจ็บอยู่เนี่ย เราเจ็บจากอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเราใช้โฟมโรลแล้วนะคะ แล้วเราก็ใช้ผ้าขนหนูแล้วในการยืดเหยียดนะคะ ต่อมาเราใช้ลูกบอลในการคลึงจุดต่างๆ ที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าที่โฟมโรลหรือว่าตัวผ้าขนหนูนะคะ ยังไปไม่ถึงนะคะ ซึ่งพังผืดตัวนี้ค่ะ ก็จะสามารถบรรเทาลงได้นะคะ ทำให้เราเจ็บเท้าได้น้อยลงนะคะ แล้วก็อาการรองช้ำต่างๆก็จะดีขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ท่านี้ค่ะ โค้ชแมนนะคะ แนะนำว่าให้ท่านผู้ชมนะคะ นั่งกับเก้าอี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวโค้ชแมนจะทำให้ดูนะคะ ระหว่างที่แบบนั่งหรือแบบว่าแบบยืนนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากท่านั่งก่อนนะคะ โดยใช้ลูกบอลตัวนี้นะคะ โค้ชแมนคะ อ่า นะคะ ให้วางเอาไว้ที่พื้นเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราเริ่มต้นที่จากปลายเท้าได้เลยค่ะ นะคะ จากอุ้งเท้าด้านบนนะคะ ค่อยๆกดนะคะ ใช้น้ำหนักนะคะ เหยียบลงไปเลยนะคะ เหยียบไปที่ลูกบอล เริ่มจากปลายเท้านะคะ ปลายเท้าแล้วค่อยๆไล่ไปเลยนะคะ ไปที่กลางเท้าจนไปถึงส้นเท้าเลยนะคะ ค่อยๆนวดนะคะ หมุนไปหมุนมาคลึงไปทั้งเท้านะคะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะ รู้สึกว่ามุมไหนนะคะ ที่มีความกึกๆขึ้นมานะคะ หรือว่ากดแล้วเจ็บจี๊ดๆนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือจุดกดเจ็บหรือว่าพังผืดที่อาจจะมีอยู่ใต้ฝ่าเท้านั่นเองนะคะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ ลองทำนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ สองข้างเลยนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะมีอาการทั้งสองข้างเนี่ยเจ็บไม่เท่ากันนะคะ ก็แนะนำว่าให้ท่านนะคะ ทำข้างที่มีอาการรู้สึกเจ็บมากกว่านะคะ ทำเยอะกว่าได้เลยค่ะ ค่อยๆคลายไปคลายไปแบบนี้นะคะ ช้าๆ นวดไปแบบนี้นะคะ อืม อันนี้แบบนั่ง ทีนี้ขอแบบยืนบ้างค่ะ โค้ชแมนคะ อ่า ถ้าเรายืนค่ะ ถ้าเรายืนเราก็เหยียบลงไปเลยค่ะ เหยียบไปแบบนี้เลย แต่ว่าเราก็ต้องมั่นใจค่ะว่าเรามีการทรงตัวที่ดีแล้วนะคะ ค่อยๆเหยียบแล้วก็เทน้ำหนักลงไปด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ อ่า แบบนี้เลยนะคะ กดเพื่อให้จุดบรรเทาต่างๆนะคะ มันได้บรรเทาขึ้นนะคะ ทีนี้โค้ชแมนคะ เราทำกี่ครั้งดีคะ
ให้เรานะครับกดและไล่วนไปนะครับสัก ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะครับทำสัก สามถึงสี่ เซตนะครับ
ค่ะ งั้นท่านผู้ชมลองไปทำดูนะคะ ค่ะ แล้วก็เรามาถึงท่าที่สี่กันแล้วนะคะ ท่านี้นะคะจะเป็นชื่อท่าว่า hamstring and calf stretch นั่นเองนะคะ จะเป็นการยืดเหยียดนะคะสำหรับ hamstring แล้วก็เป็นกล้ามเนื้อช่วงน่องนั่นเองนะคะอ่ะซึ่งท่านี้นะคะเราจะไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเลยค่ะ ใช้ตัวเปล่ากันค่ะอ่ะทำไมเราถึงใช้ตัวเปล่าได้คะโค้ชแมนท่านี้คะ
อ๋อสำหรับท่านี้นะครับเราจะเป็นการใช้ตัวเปล่าเป็นการใช้มือของเรานะครับแล้วก็หน้าตัวของเราเองนะฮะในการช่วยยืดทั้งอ่ากล้ามเนื้อแฮมสตริงแล้วก็กล้ามเนื้อน่องนั่นเองนะครับ
อืมโอเค เพราะว่าท่านี้ค่ะก็จะเป็นการยืดเหยียดของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังแล้วก็น่องนะคะ ซึ่งจะมีความสัมพันธ์กันนะคะ ที่ทำให้เกิดอาการเจ็บเท้าแล้วก็รองช้ำได้นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันเลยค่ะวิธีการยืดนะคะ เดี๋ยวโค้ชแมนจะทำท่ายืดให้ดูนะคะ โดยให้ทุกท่านนะคะ นั่งลงไปที่พื้นได้เลยนะคะ หรือว่ามีเสื่อนั่งลงที่เสื่อได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ยืดขาไปหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่งนะคะ พับเอาไว้เลยก็ได้นะคะ หลังจากนั้นยืดขาให้ตรงเลยค่ะ ใช้มือนะคะ ดึงที่ช่วงปลายเท้าเอาไว้ แบบนี้นะคะ ทำให้การที่ต้นขาด้านหลังนะคะ จากที่มีการตึงตัวอยู่ ก็จะเป็นการคลาย แล้วก็เป็นการยืดเหยียดได้มากขึ้นนะคะ ให้ดึงค้างเอาไว้อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติอยากให้ตึงมากขึ้นนะคะ ก็ค่อยๆพยายามดันตัวนะคะ ไปอีกเยอะๆแบบนี้ได้เลยค่ะ อืม หรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีเพื่อนอยู่นะคะ ให้เพื่อนช่วยดึงอีกก็ได้นะคะ โดยที่เราดึงมือนะคะ มาลึกๆแบบนี้เลยนะคะ ดึงมาเยอะๆ อันนี้ตึงขึ้นไหมคะ
อ่าตึงขึ้นครับ
ตึงขึ้นนะคะ ดึงเยอะๆ ทำให้กล้ามเนื้อแฮมสตริงนี้นะคะ เป็นการคลายตัวนี้ก่อน แล้วก็เราจะทำกันทั้งหมดสองข้างเลยค่ะ ขออีกข้างหนึ่งนะคะ อ่า ท่านผู้ชมพับขาไว้แบบนี้นะคะ ใช้มือนะคะ จับที่ปลายเท้านะคะ ดึงปลายเท้าเข้าหาลำตัว พยายามให้ต้นขาด้านหลังนะคะ ชิดกับพื้นให้มากที่สุดนะคะ ก็จะทำให้แฮมสตริงตรงนี้นะคะ เป็นการคลายตัวได้มากขึ้น อ่า ขอมาดูเป็นท่า calf stretch บ้างได้ไหมคะ
อืม
อ่า อันนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะ calf stretch ค่ะ ตอนนี้โค้ชแมนรู้สึกตรงช่วงต้นขาด้านหลังหรือ calf stretch มากขึ้นไหม
อ่าถ้าเกิดว่าเรานะครับทำการออกแรงนะครับดึงปลายเท้าเข้ามาหาตัวเยอะๆนะครับ
มากกว่าเดิม อืม อืม
ก็จะเป็นการยืดน่องมากขึ้นนะครับผม
อืม นะคะ แฮมสตริงยืดอยู่แล้ว ถ้าเราอยากให้ calf stretch ก็คือน่องตรงนี้นะคะ ยืดมากขึ้น เราก็ดึงปลายเท้าเข้าให้ลึกขึ้น แล้วให้เรานะคะ โฟกัสที่ช่วงช่วงน่อง ว่าอาการที่ตึงตัวตรงเนี้ย ตรงช่วงน่องนี้นะคะ เริ่มรู้สึกหรือยัง ถ้ารู้สึกแล้วนะคะ แสดงว่าเรายืดทั้งแฮมสตริงแล้วก็น่องได้แล้ว นะคะ โดยที่ประโยชน์นะคะของท่านี้เลยค่ะ ก็คือทำให้นะคะช่วงเท้านะคะ มีการตึงตัวน้อยลง เนื่องจากกล้ามเนื้อนะคะ จุดเริ่มต้นตรงนี้ตั้งแต่ช่วงต้นขาด้านบนลากลงมา มันเริ่มคลายตัวละ อันนี้ก็จะทำให้เท้านะคะ เจ็บน้อยลงนั่นเองค่ะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ ลองทำดูนะคะทั้งสองข้างเลยนะคะ ให้ค้างไว้นะคะ สักประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีได้เลยค่ะ ทำสัก สามถึงสี่ เซตได้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาถึงท่าที่ห้ากันแล้วนะคะ สี่ท่าแรกนะคะ เราจะเป็นการคลายกล้ามเนื้อตรงที่ตึงตัวแล้วนะคะ แล้วก็ท่านี้ค่ะ เราจะเป็นการเสริมความแข็งแรงนะคะ ซึ่งท่านี้นะคะจะมีชื่อท่าว่า knee bend calf raise นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะ โค้ชแมนเขาได้เอาเก้าอี้มานะคะ เพื่อที่จะเป็นการทำให้การทรงตัวได้ดีขึ้นนะคะ โดยให้ท่านผู้ชมนะคะ จับไปที่เก้าอี้นะคะ หรือว่าท่านไหนนะคะไม่มีเก้าอี้ สามารถหามุมตรงไหนนะคะ โซฟาหรือต่างๆ สิ่งต่างๆได้เลยนะคะ จับเอาไว้ได้เลยนะคะ เพื่อการที่เราล้มนั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการเสริมความแข็งแรงของท่านี้กันนะคะ ซึ่งประโยชน์ของท่านี้นะคะ จะเป็นการฝึกความแข็งแรงของน่องช่วงนี้ นะคะ จะเป็นช่วงน่องด้านล่างนะคะ แล้วก็เป็นช่วงน่องด้านในนะคะ ซึ่งมีความสัมพันธ์นะคะ ต่อเนื่องนะคะ ลากลงไปนะคะ ที่ช่วงเท้า ฝ่าเท้าต่างๆนะคะ ตรงนี้เลย เพราะว่าถ้ากล้ามเนื้อน่องตรงนี้นะคะ แข็งแรงแล้วนะคะ อาการบาดเจ็บต่างๆนะคะ ที่เราคลายกันไปแล้วนะคะ แล้วเราเสริมความแข็งแรงเข้าไปเนี่ย มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้แข็งแรงขึ้น อาการเจ็บต่างๆนะคะ ก็จะน้อยลงนะคะ แล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นจนหายไปได้ในที่สุดนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้โค้ชแมนทำให้ดูเลยค่ะ ว่าท่าเป็นไรบ้าง อันนี้นะคะ เราจะเป็น knee bend ก็คือว่าเราค่อยๆนะคะ งอเข่าลงเล็กน้อยนั่นเองนะคะ เพื่ออะไรคะ ถามก่อนค่ะ การงอเข่าไม่งอเข่าค่ะ โค้ชแมนคะ
อืมนะครับการที่เรางอเข่าลงนะครับจะเป็นการลดการทำงานของกล้ามเนื้อต้นขา แล้วก็กล้ามเนื้อน่องที่อยู่ด้านบนนะครับผมทำให้เราเนี่ยนะฮะใช้งานนะครับ
อืม
กล้ามเนื้อด้านล่างได้มากขึ้นนั่นเองครับ
อืม โอเค ถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการลดการทำงานของหน้าขาจะไปโดนที่น่องอย่างเดียวเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ เราจะยังเหยียบไว้กับพื้นนะคะ เต็มเท้าก่อน หลังจากนั้นค่ะ เราจะค่อยๆเขย่งขึ้นค่ะ อ่า แบบนี้นั่นเองนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ทุกท่านคะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะ แล้วก็พับสะโพกไปด้านหลังเล็กน้อยนะคะ น้ำหนักนะคะ เราจะไม่ทิ้งที่หัวเข่านะคะ อ่า ตอนนี้เราทิ้งน้ำหนักที่ตรงไหนดีคะ โค้ชแมนคะ
นะครับให้เราทิ้งน้ำหนักไปที่ช่วงต้นขากับสะโพกนะครับเป็นตัว support ไว้นะฮะ
อืม
จากนั้นออกแรงนะครับจากข้อเท้าในการเขย่งขึ้นมานะครับผมแล้วเกร็งที่กล้ามเนื้อ
อืม
น่องด้านล่างนะครับ
อ่าจะสังเกตได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมคะว่ากล้ามเนื้อช่วงนี้นะคะ มีการต้องใช้ความแข็งแรงมากขึ้นกว่ากล้ามเนื้อส่วนอื่นๆนะคะ เป็นการเขย่งขึ้นพอจับไปตอนนี้ค่ะ รู้สึกเลยค่ะว่าตอนที่แมนเขย่งขึ้นเนี่ย มีการเกร็งมากขึ้น แบบนี้นั่นเองนะคะอ่าท่านี้ค่ะโค้ชแมนคะแนะนำท่านผู้ชมดีกว่าค่ะว่าเราเล่นกี่ครั้งกี่เซตดีคะสำหรับท่านี้
อืมแนะนำว่านะครับให้ทำการเล่นนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะครับ สัก สามถึงสี่ เซตไปเลยครับ
ค่ะยังไงท่านผู้ชมลองไปทำกันดูนะคะ ค่ะ ตอนนี้ค่ะเรามาถึงท่าที่ หก กันแล้วนะคะ ท่านี้นะคะชื่อท่าว่า seated calf raise นั่นเองนะคะ โดยที่ท่านี้ค่ะ เราก็ยังอยู่ในความเสริมความแข็งแรงของน่องด้านล่างนั่นเองนะคะ โดยที่วันนี้ค่ะสำหรับท่านี้เรามีเก้าอี้เข้ามานะคะ เพื่อท่านี้ค่ะเราใช้เป็นการนั่งนะคะ แทนการยืนนั่นเองอ่ะต้องถามโค้ชแมนก่อนค่ะว่าทำไมเราถึงต้องใช้เก้าอี้สำหรับนั่งในท่านี้คะ
อืมครับสำหรับในท่านี้นะครับการที่เรานั่งนะครับจะเป็นการช่วยอ่าเพิ่มอ่าเพิ่มความมั่นคงนะครับแล้วก็ลดการทำงานของกล้ามเนื้อสะโพกต้นขานะครับแล้วก็น่องด้านบนนะครับให้ทำงานน้อยลงไปอีกนะครับและทำให้เราเนี่ยยิ่งโฟกัสนะครับไปที่น่องด้านล่างได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะวิธีการทำท่านี้ค่ะ ให้เรานะคะนั่งลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะอันดับแรกนะคะท่านผู้ชมต้อง set up ก่อนนะคะ โดยที่การเกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะ นั่งตัวให้ตรงก็ได้นะคะอ่ะทำอย่างไรก็ได้ค่ะ ไม่ให้หลังงอหรือหลังค่อมนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราวางเท้านะคะไว้ที่ช่วงระดับหัวไหล่แล้วก็เตรียมตัวนะคะ เราจะเป็นการเกร็งตรงช่วงข้อเท้าขึ้นนั่นเองนะคะ จะเป็นช่วงนี้เลยนะคะอ่าแบบนี้นะคะ เกร็งขึ้นมาค่ะ โฮไว้หรือค้างไว้สักประมาณ สองถึงสาม วิก็ได้นะคะ สองถึงสาม วิได้ โอเค โฮไว้แบบนี้นะคะ ตอนขึ้นนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ หายใจออกนะคะ แล้วก็ตอนลงนะคะ ให้หายใจเข้านะคะอ่ะตอนนี้นะคะ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อน่องด้านล่างตรงช่วงนี้เลยนะคะ มีการพัฒนาขึ้น มีความแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าผู้ชมท่านไหนนะคะ อยากมีความท้าทายเพิ่มขึ้น แนะนำเลยค่ะว่าให้เราหาดัมเบลนะคะ วางไว้ที่หน้าขาได้เลยนะคะ จะหนักเท่าไหร่ก็ได้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรา ถ้ายิ่งหนักขึ้น อาการที่เราจะต้องใช้แรงเยอะขึ้นนะคะ ก็จะมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ challenge ได้นะคะ โดยที่การโฮไว้ขอสักห้าวิได้ไหมคะโค้ชแมนคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ ก็สามารถทำให้มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นได้นะคะ อ่า อันนี้แหละค่ะ ทีนี้ค่ะโค้ชแมนคะเราแนะนำท่านผู้ชมค่ะว่าเราทำกี่ครั้งแล้วก็กี่เซตดีคะสำหรับท่านี้
นะครับให้ทำนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะครับ สัก สามถึงสี่ เซตไปเลยครับ
อืมโอเคเลยค่ะดีเลยค่ะอา อันนี้นะคะเพื่อที่เราจะเสริมสร้างความแข็งแรงของน่องนะคะให้ท่านผู้ชมลองไปทำดูนะคะทั้งท่ายืนนะคะแล้วก็ท่านั่งแบบนี้ได้เลยค่ะลองไปทำกันดูนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงท่าที่เจ็ดกันแล้วนะคะท่านี้นะคะเราก็ยังอยู่ในตอนที่เสริมความแข็งแรงกันค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะจะเป็นท่าที่ชื่อว่า seated tibia raise นั่นเองค่ะซึ่งท่านี้ค่ะเราจะเป็นการเสริมความแข็งแรงนะคะของตรงช่วงหน้าแข้งนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้ขอถามโค้ชแมนดีกว่าค่ะว่าทำไมตรงช่วงด้านหน้านะคะหรือหน้าแข้งตรงนี้ค่ะมีความสำคัญอย่างไรเกี่ยวกับการปวดเท้าแล้วก็รองช้ำตรงนี้คะ
อาครับซึ่งนะครับการที่เรานะฮะมีอาการบาดเจ็บนะครับเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อนะครับที่อยู่บริเวณรอบๆนะครับที่ต้องคอยช่วย support แรงกระแทกหรือว่าการใช้งานนะฮะมีความไม่แข็งแรงนะครับซึ่งกล้ามเนื้อที่อยู่ใกล้ๆกับฝ่าเท้านะครับจะจะไม่ได้มีแค่กล้ามเนื้อน่องนะครับแต่ว่าจะมีกล้ามเนื้อหน้าแข้งที่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้มีการบริหารมันให้มันแข็งแรงนะครับโอกาสที่เราจะบาดเจ็บก็จะมีมากขึ้นเองครับ
อืม อืมชัดเจนเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการที่เราต้องฝึกกล้ามเนื้อหน้าแข้งตรงนี้ให้มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นอันนี้ก็มีความสำคัญไม่แพ้กับกล้ามเนื้อน่องเหมือนกัน
อืมใช่เลยครับ
อืมโอเคเลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะโค้ชแมนทำให้ดูนะคะว่าการที่ฝึกกล้ามเนื้อหน้าแข้งทำอย่างไรนะคะ เราจะยังใช้อยู่กับเก้าอี้นะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะเราใช้ตัวเปล่าได้เลยค่ะตัวเปล่ายังไม่ต้องมีน้ำหนักก็ได้นะคะหลังจากนั้นนะคะท่านผู้ชมนะคะนั่งพิงเอาไว้ได้เลยนะคะหาเก้าอี้ที่มีพนักพิงก็ดีค่ะเพื่อทำให้เรามีอาการเจ็บหลังนั่นเองนะคะหลังจากนั้นค่ะเกร็งหน้าท้องล็อกหน้าท้องเอาไว้นะคะยืดขานะคะให้วางส้นเท้านะคะไว้กับพื้นยืดขาออกไปไกลออกไปนิดนึงนะคะ อ่า หลังจากนั้นค่ะ เราจะค่อยๆนะคะดึงปลายเท้าเข้าหาตัวแบบนี้นะคะ อืม ตอนที่ดึงปลายเท้าเข้าหาตัวนะคะความรู้สึกของทุกท่านนะคะจะมีความรู้สึกว่ากล้ามเนื้อที่เบียดหน้าแข้งตรงนี้นะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานได้มากที่สุดนะคะทำไมเราถึงไม่เอาขาไว้ข้างในคะโค้ชแมน
อานะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาขาไว้ด้านในนะครับแรงต้านที่เกิดขึ้นนะครับมันก็จะน้อยเกินไปนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากให้มีความ
อืม
challenge มากขึ้นนะครับเราก็ต้องมีการยืดขาตรงนั่นเองครับ
อื นะคะ อันนี้ก็คือเหตุผลนะคะว่าทำไมเราต้องมีระยะที่วางขาที่เหมาะสมเช่นกันนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อหน้าแข้งค่ะ ก็จะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าเราวางในมุมที่เหมาะสมนะคะ ให้เราดึงเข้าตัวไว้แบบนี้นะคะ อา อาจจะดึงแล้วค้างเอาไว้ก็ได้ถูกต้องไหมคะ
อาใช่เลยครับ
ทีนี้นะคะ ถ้าผู้ชมอยากท้าทายนะคะ ก็เป็นการโฮไว้นะคะ ขอสักห้า ห้าวิได้ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ พอยิ่งโฮไว้ค้างเอาไว้นะคะ ก็จะมีการที่กล้ามเนื้อนะคะทำงานได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะโค้ชแมนคะแนะนำท่านผู้ชมหน่อยค่ะว่าทำกี่ครั้งกี่เซตดีคะ
ได้เลยครับสำหรับท่านี้นะครับให้เราทำนะฮะสิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะครับ สามถึงสี่ เซตนะครับ
ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงท่าที่ แปด กันแล้วนะคะ ท่านี้นะคะจะมีชื่อท่าว่า Band Calf Raise นั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็จะยังอยู่ในโหมดที่เสริมสร้างความแข็งแรงนะคะ ของกล้ามเนื้อน่องนะคะ โดยอุปกรณ์ของท่านี้ค่ะ ก็จะมีตัวยางตัวนี้นั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้โค้ชแมนขอคลี่ให้ดูหน่อยค่ะ ความยาวของยางตัวนี้เป็นอย่างไรคะ
อืมอ่าคลี่ออกมานะฮะยางค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็ค่อนข้างหนานะฮะมีความหนักครับ
อืม ทีนี้ค่ะโค้ชแมนคะ ขอแนะนำวิธีการเลือกยางตัวนี้สำหรับท่านี้ให้ท่านผู้ชมหน่อยค่ะว่าเราควรเลือกยางที่มีความหนักเบาอย่างไรดีคะ
อืมครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับให้เริ่มจากการใช้ยางนะครับที่มีน้ำหนักเบาๆก่อนนะครับจากนั้นเมื่อเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับเราถึงค่อยเพิ่มนะครับน้ำหนักของยางนะครับให้หนักขึ้นหนักขึ้นได้เลยครับ
อืม อานะคะ ทีนี้นะคะอาจจะเป็นจุดสังเกตง่ายๆก็ได้นะคะ ว่าสีของยางค่ะท่านผู้ชมคะ สีของยางค่ะ ตอนนี้โค้ชแมนถือยางสีดำ ซึ่งยางสีดำนะคะ จะมีความหนักที่มากที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้ายางเบาๆนะคะ เราอาจจะเริ่มต้นจากแบบสีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน สีแดงได้หมดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมนะคะ อยากเล่นน้ำหนักนะคะ ความหนักปานกลางเบาขนาดไหนนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะโค้ชแมนขอหนักที่สุดเลยค่ะนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูทำวิธีของทำของท่านี้เลยค่ะ ว่าเราทำกันอย่างไรคะ อ่า Band Calf Raise นะคะ เราใช้ยางนะคะ วางไปนะคะ โดยการใช้สองเท้าเลยนะคะ เหยียบเอาไว้นะคะ ตอนนี้โค้ชแมนเราควรวางยางไว้ที่ช่วงไหนคะ เกือบ เกือบปลายเท้าถูกไหมคะ
อาใช่เลยครับเพราะว่าจุดที่ออกแรงของกล้ามเนื้อน่องนะครับจะเป็นตำแหน่งตรงอ่าปุ่มเท้าหรือว่าตรงโคนนิ้วโป้งของเท้านะครับดังนั้นเราควรวางยางนะครับ
อืม อืม
ไว้ที่ตรงตำแหน่งตรงปลายเท้าใกล้ๆกับตรงปุ่มหรือว่าโคนนิ้วโป้งพอดีนะครับ
อา โอเคเลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะนั่งนะคะ นั่งไปเลยนะคะ หลังพิงเอาไว้เลยแบบนี้นะคะ ใช้ยางนะคะ ดึงเข้าลำตัวนะคะ เท่ากับว่าปลายเท้าค่ะ ก็จะ เข้าหาที่ตัวเรานั่นเองนะคะ โดยที่ขานะคะให้เราเหยียดตรงไปแบบนี้นะคะ เหยียดตรงถูกไหมคะ
อ่าถูกต้องครับ
ถ้าเรางอขาได้ไหมคะ
ก็งอได้ครับผมสามารถงอได้ครับอ่าแต่ว่าถ้าเราเหยียดตรงนะครับในท่านี้เราก็จะออกแรงได้มากกว่าซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการในท่านี้นะครับ
อืม อ่าโอเค เพราะฉะนั้นท่านี้ค่ะที่เราโฟกัสหลักคือน่องถูกไหมคะ
อ่าใช่เลยครับ
อ่ากล้ามเนื้อน่องนะคะ เพราะตอนนี้ที่เราดึงเยอะขึ้น กล้ามเนื้อน่องนะคะจะทำงานมากขึ้นนั่นเองนะคะ โอ้โห ตอนนี้กล้ามเนื้อน่องเกร็งมากเลยค่ะ แข็งมากเลยค่ะ ทีนี้เราค่อยๆปล่อยนะคะ ปล่อย เวลาดึงนะคะ เวลาดึง ดึงโฮไว้สักกี่วิคะ
อ่าให้เรานะครับดึงไว้นะครับเพื่อให้มีแรงต้านนะครับผมอ่าเพื่อให้น่องของเรานะครับถูกงัดขึ้นนะครับจากนั้นจังหวะที่เราออกแรงนะครับก็ให้เราทำการถีบปลายเท้าออกไปข้างหน้าเพื่อให้น่องเกร็งสู้กับแรงต้านนะครับ
อืม ค่ะ โอเคค่ะ อย่างนี้เราควรทำสักกี่เซตดีคะต่อ
อ่าให้เรานะครับทำการเล่นแบบนี้นะครับดึงเข้ามาแล้วก็ถีบนับถีบนะครับสู้กับแรงต้านนะครับประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง สามถึงสี่ เซตครับ
ได้เลยค่ะ อย่างนี้ท่านผู้ชมลองไปทำดูนะคะ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของท่านี้นะคะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็ได้พาทุกท่านนะคะ มาออกกำลังกายนะคะ เพื่อเป็นการ รีแฮบ ฟื้นฟูนะคะ อาการปวดเท้า แล้วก็อาการรองช้ำนั่นเองนะคะ โดยอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่เรามีในวันนี้นะคะ โค้ชแมนเป็นไงคะ รู้สึกว่าเท้าดีขึ้นไหมคะ อาการเจ็บเท้าค่ะ
อืมรู้สึกเลยครับว่าวันนี้นะครับอาการเจ็บที่เท้านะครับรู้สึกว่ามันเบาสบายมากขึ้นนะครับผมเยี่ยมมากๆครับ
อืม ดีมากๆเลยค่ะ เพราะโปรแกรมของเราวันนี้นะคะ สี่ท่าแรกเป็นการคลายกล้ามเนื้อที่มีการเจ็บ กดจุดกดเจ็บ แล้วก็ยืดเหยียดก่อนนะคะ แล้วก็สี่ท่าหลังของเราก็จะเป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงนะคะ เพื่อให้เท้านะคะ อาการต่างๆนะคะ ข้อเท้าแข็งแรงขึ้น น่องแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่วันนี้นะคะ ทำตามคลิปนี้ไม่ทันนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยนะคะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะคะ ในรายการหุ่นดีสร้างได้ ปีสองนะคะ ทางช่อง ETV ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมสนุกด้วยกันนะคะ และพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ